สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กุ้งจะมาให้ชมนะคะ หน้ากากเหมาะสำหรับเทศกาลพิเศษ หน้ากากปักมุกและก็ลูกไม้ค่ะ สามารถสั่งทำได้นะคะในวาระโอกาสพิเศษนะคะ เลือกสี เลือกลาย เลือกชนิดของมุกได้นะคะ ในราคาชิ้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในวาระโอกาสพิเศษนะคะ เสื้อผ้าสวยแล้วถ้ามีหน้ากากที่เข้ากันนะคะ มีชิ้นเดียวในโลกก็คงจะดี สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชม ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe มาทักทายกันบ้างนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของกุ้ง อย่าลืมกดติดตามค่ะ